โอเคครับจากคลิปที่แล้วนะฮะ มันยังไม่ออกไปเลยท่านผู้ชมมันยังอยู่ห้องนี้อยู่เลยเน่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 เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่า เขาจะเก่งจริงหรือเปล่านะฮะเพราะว่าวันนี้จะพามาส่องตามติดชีวิต player คนหนึ่งนะ เขาเก่งเหลือเกิน นี่อ่ะนี่อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู ไปละ ขึ้นดิ ขึ้นเรือไม่เป็นอีกโง่ อีโก้นะฮะ อีโก้ ชื่อก็บอกอยู่ว่าอีโก้ อีโก้ไม่ได้โม้นะฮะ ปืนอะไรนี่เขาใช้ปืนน่าจะเป็นปืน เอ็ม จี หรือเปล่าเนี่ยปืนอะไรนะ เราไปดูกันนะ เป้าละดักละ ซุปเปอร์ไซยาโอ้โหโอ้ย หัวทั้งนั้น โอ้โหโอ้โหปืนมันลั่นเหลือเกิน โอ้โหโอ้โห ป่ะโอ้ยหัว แม่นจัด โอเคนะท่านผู้ชมเขาไม่มีทางที่จะเล่นด้วยตัวเองได้นะ ต้องใช้โปรแกรมอย่างเงี้ย ของจริงนะ อันนี้ต่อจาก part ที่ผมเล่นนะ รถถังก็เอาอ่ะ คนในรถถังก็ตายนะ โดนสาหัสเอาใหม่ โอ้โห โอ้โห อืม ไปจุดอื่นมั่งไปจุดอื่นมั่งโอ้ยจะตายแล้ว โอ้ย ยังอยู่ห้องเดิมอยู่นะเนี่ยไม่ออกห้องไปไหนด้วยนะเล่นห้องเดิมๆมอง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 เห็นใครหรือเปล่าวะหนุ่ม อ๋อฮิวนะ ฮิว โอ้โห ส่องส่องตอนนี้น่าจะเห็นละเอาละ ในบ้านเอาหมด เอาหมด แต่ละโปรแกรมนี่ไม่เหมือนกันนะไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ได้วิ่งไว นี่เน้นยิงเอานะ รอมัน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 ทำเป็นเนียนที่จริงมันเห็นแล้วล่ะ นี่ นี่นี่นี่ นี่นี่ นี่ อืมแตก ไอ้เหี้ยแตก มีเพื่อนช่วยด้วยนะ ขนาดมันแฮกนะทีมมันยังจะแพ้เลยนะตอนนี้ ไม่ใช่หรือเปล่าใช่มันอยู่ฝ่ายมันอยู่ทีมแดงนะ โอ้โหโอ้โห ดักหมดอะเดี๋ยวมันโดนไม่ไหวแล้วมันจะลงไปละ เอาละ อ่ะช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนเลยช่วยเพื่อนเออ เอ้ยอยู่ด้วย เออ ดูกูมาเดี๋ยวกูใช้โปรช่วยมึงเอง <laughs> โอ้โห ไม่แล้วลูกไม่แล้วลูกปืนไม่แล้วลูก โอ้ยเอาช่วยอีกช่วยอีกเร็วเร็วเพื่อนแตกแล้วเร็วเออ โอ้โหดัก ดัก ดักนะฮะ ไอ้รอบนี้มันไม่ยอมไปบูข้างในเว้ย จะได้นะเวลตั้งห้าสิบกว่านะแล้วมันเล่นแฮกเนี่ยโอ้โห เอาหมดอะ โปรแกรมมันดึงให้นะไม่ต้องเล็ง โอ้ อ่ะ สำหรับหลายคนนะอาจจะชอบ อาจจะชอบการดูแฮกเกอร์นะฮะก็เนี่ยผมก็ถ่ายให้ดูนะมันมันอย่างนี้นี่เองนั่นไงแตก <laughs> วายวาย อีโก้โอ้ย โอ้ยเพื่อนมันเหนียวแน่นโอ้ยมันน่าจะมาเป็นทีมนะผู้ชม ผมว่านะ มันจะมีตัวหนึ่งที่ใช้อ่ะนะ เนี่ยเห็นไหม มันน่าจะรู้กันอ่ะ นี่ก็ไม่ต้องบอกนะน่าจะเป็นคนจีนนะ โจโจ โจ ไม่ต้องไป ยิงวิ่งยิงให้เสียเวลานะตรงนี้ก็ได้ตอนนี้เท่าไหร่แล้วกี่คิวละ ยี่สิบหกคิวไม่ตายเลยนะ โอ้โห เนี่ยถ้าใครพอจะรู้ report ได้ก็ report กันนะฮะเนี่ยวิดีโอเอาลิงก์นี่ไปเลยนะ report คนอย่างนี้อย่าให้มีที่ยืนในสังคมฮะ โกงคนอื่นเขานะ นี่มันรู้ด้วยนะนี่นี่เก็บหมดอ่ะ แล้วก็ช่วยเพื่อน ไม่ต้องตายเลยในจริงอ่ะ เอาไปจำจุดต่อจำจุดต่อ แล้วมันรู้กันด้วยนะ โอ้ โอ้ มันเหลือเกิน เพลินๆนะ ไม่ต้องได้ออกมาแล้วรูนั้นน่ะ ที่จริงทีมฝั่งนู้นเนี่ยผมมองแล้วว่าเขาเล่นแข่งกันอยู่นะ ฝั่งนี้นะเนี่ยหัว โอ้โห หัวสบายสบาย อาริกาโต ขอบคุณนะที่ใช้โปร <laughs> มันไม่คิดจะไปไหนเลยท่านผู้ชมดูดิ โอ้โหเอาเอาล่วงโง่อีก <laughs> มันไม่มีแล้วมันต้องวิ่งไปแล้วเออใครจะมาอยู่ ไปยิงเขาซะขนาดนั้นน่ะดูนี่ดูห้องฝั่งนู้นนี่ห้องฝั่งนู้นก็ออกมากันบ้างนะ ดูดูโอ้ยตายละ ไม่ต้องใช้ละโปอ่ะอย่างนี้ กระจอกเหลือเกิน เออนะเก็บไปหมดเออเนี่ยวีรบุรุษนะของจริงฮะ จริงควายนอนตายอยู่ที่นี่ <laughs> กำลังหาที่เกิดอยู่อ่าเกิดแล้วนะเอาละ นี่อะไรปืนอะไร อ๋อปืนปืนโปรดนะปืนประจำของเขา เอส ที จี ไปดันจะไปดัน บี นะ เดี๋ยวดูมันดึงเมาส์มันดึงนี่อ่ะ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  เท่จริงๆ อื้อหือ อื้อหือเอาหมดอ่ะ สงสารทีมฝั่งนู้นเหลือเกิน โอ้ตัวรถถังยิงนะ โง่อีก <laughs> โอ้ยแต่มันมี เอ ที จี ยิงรถถังแตกเดี๋ยวว่ามันน่าจะยิงไปละ โอ้โห ดูเพลินๆนะยาวๆนะสำหรับใครที่ชอบชมอะไรแปลกๆนะฮะก็เนี่ยนะ อืม อ่ะ รีคงรีคอยนี่ไม่ต้องพูดถึงนะไม่มี เนี่ยไม่มีแล้วกูจะเคลียร์เอให้หมด ไม่อะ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  เดี๋ยวเขาจะว่าเอ๊ะใช่หรือเปล่าไปกล่าวหาเขานะลองดูดูแล้วกันนะเนี่ย ไอตัวเมื่อกี้เลยนะ เนี่ย ไม่อะไม่อะ เล่นสิบปีก็ไม่ได้นะอย่างนี้นะโอ้ดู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 โอ้ยดุจังเลย แน่นอนจริงๆโอ้โห เก็บหมดนะแต่ทีมนี้ก็พยายามเหมือนกันนะทีม ก็พยายามยึดซีคืนนะ ผมยอมรับว่าทีมฝั่งนู้นเนี่ยฝั่งสีฟ้าเนี่ยยุคฝั่งอเมริกาเนี่ยแข็งมาก โอ้ อย่าไปใช้เถอะเองอายเขาว่ะ ใช้โปรแล้วโดนยิงแตกเนี่ย โอ้ ก็ห้าสิบหกตายสามนะ มาใหม่ตรงที่ประจำเนี่ย คน คนจะแพ้มันก็แพ้นะ โกงเขา ห้าสิบเก้าแล้ว เอ้ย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  แหมเก็บให้หมดเลยนั่นแหละ เอาให้หมดเออ เอาเอาเอาโง่อีก <laughs> โอ้ยโอ้โห โอ้ปืนสั้น มหากาพย์จริงๆมหากากจริงๆ ไม่มีแรงยิงนะถ้าไม่ใช้โปรเขายึดละเอาละ มันเคลียร์หมดแล้วนะเคลียร์โอ้โหในบ้านเอาหมดละ โอ้ทะลุฝาสี่ห้าหัว เอาโง่อีกเอาตายตายตายโอ้ย ลนลน เอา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  แหมยังหน้าด้านเล่นห้องเดิมอยู่เนาะ คนเราเนี่ย ศูนย์หมดกับศูนย์หมดยิงหลายหัวแล้วไปข้ามไปเร็วเร็ว เร็วจะชนะแล้วเร็ว เป็นไงมั่ง เห็นใครหรือยังเห็นใครหรือยัง เอาจ้าเอ๋ตัวเอง นั่นแหละ เออ <laughs> สงสารเหลือเกินนะสงสาร เอ้ย กี่คิวละกี่คิวละ เจ็ดสิบเอ็ดคิวนะตายไปสี่ครับผม มันจะตายประมาณไม่เกินเนี่ยไปเกินห้าตัวนะพวกนี้ แมตช์ที่แล้วมันก็ตายไม่เกินห้าตัว นี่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  ดูเพื่อนมันไม่ค่อยเท่าไหร่กากแล้ว ไอ้ป่าระเบิดไปละ โดนใครไหมวะน่ะ ไม่โดน ตามัว อ่ะจะไปเสียบนะ เอาเอาเข้าไป อ่าแตก <laughs> โอ้ยปัญญาอ่อนแล้วเกินไอ้เหี้ย โอ้ยถ้ามีอมตะนี่น่าจะแตกไปแล้วรถถังนะ ทำไมไม่ทำอมตะมาวะ โอ้ยทรมานสังขาร มาเกิดละ เนี่ย เนี่ยวิ่งมารู้เลยอ่ะมาตรงไหนอ่ะขอให้บอก เนี่ย เป็นไงเป็นไงเป็นไง เจอเป้าหมายแล้วยัง นานไม่ต้องเห็นนะ โอ้หัวปิ๊บปิ๊บก็โดนอ่ะ นานยิงก่อนละยิงดักไปก่อน นานอยู่ตรงนั้นนาน โอ้โห เท่าไหร่ละ โอ้แปดสิบสองแล้วนะ จะเอาให้ได้เลยอ่ะ อืม มีอีกไหมมีอีกไหม มีอีกไหมโอ้โหบนแท้ง เอส ที จี ระยะนี้นี่มันได้เหรอโอ้โหโอ้โห ดุเหลือเกิน ดุเหลือเกิน ดุเหลือเกินโอ้โห โดนโอ้ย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  โอ้ยโอ้ย ไอ้นี่แม่นนี่โดนตายแล้วเนี่ย โอ้โหข้างหลังโอ้ เด็ก ไอ้อีโก้ห้าเพื่อนเราช่วยนะไอ้เพื่อนทีมฝั่งนู้นช่วย อิจฉาเขาแล้วสิ ไม่มีใครมาช่วยเนี่ย ตานโมโหแล้วนะ โมโหแล้วนะ นี่อย่าให้โมโห โมโหนะเอามามาโมโหใช่ไหมแหละมา กี่ตัวก็เข้ามา เปรมกันเลยทีเดียว อิ่มเลยนะตอนนี้น่าจะหมดแล้วฝั่งนี้นะเลยวิ่งไปฝั่งนู้นเคลียร์หมดละ ไม่ต้องห่วงหันไปดูเคลียร์แล้ว นั่นดักก่อน นั่นแหละ ของจริงอ่ะ กะจะไม่ให้เขาเล่นกันเลยนะ นั่นแหละโอ้โหโดนไป เกมใกล้จะจบแล้วฮะ โอ้โห ยิงไฟฟ้านู่นน่ะ ยิงนกแต่ได้คนว่ะ แป๊บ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 โอ้โห เท่าไหร่ละเดี๋ยวดูก่อน ร้อยเจ็ดแล้ว ไม่เอาสักสองร้อยวะ ทำอะไรปรับปรับปรับกำลังปรับอยู่ อ่าปรับปรับปรับ เอาซีโดนยึดนะเอาไปดูซีก่อนพวกเร็ว ซีโดนอ่ะซีโดน ดักอะไรตรงนี้ ไม่เห็นมีใครเลยกูดูยังไม่มีใครเลยเห็นได้ไงวะ วิ่งไปวิ่งกลับวิ่งกลับไปดูซี ฝั่งนู้นน่าจะออกออกเข้าๆกันนะตอนนี้คนเก่งๆก็เริ่มออกกันแล้วฝั่งนู้นนะ โอ้โห โอ้ยโง่ไอ้ตัวนี้มันรั้วมันติด โอ้ อ่ะเห็นละมันเห็นละมันเห็นละ เห็นละ ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บอ้าว ยังหาไม่เจอนะยังหาไม่เจอเราก็วิ่งหาอยู่ นั่น นั่น นั่นนั่นยิงหลังคาก็ได้คนเว้ย โน่น sniper มันเอาละเสร็จละไอ้นี่เนี่ยเรียบร้อย อีกสี่สิบแต้มนะเขาจะได้รับ ความพ่ายแพ้ หืม หืมหืมผ่านภูเขา ยิงภูเขาเผากระท่อมเห็นแล้ว นี่ ไม่ต้อง อะไรมาก จะเก็บให้หมดอะเอายิง ยิงสิ เอาเอามีดแทงด้วยโอ้ยขี้โกง เล่นโปรยิงยังไม่ยิงนะเอามีดแทงเขาอีก โอ้โห นี่นักรบฮะนั่นของจริงอะฝั่งโน้น เดี๋ยวอย่าให้ได้โมโหนะ อย่าให้ได้โมโหนะ เออเนี่ยถือถือไปแล้ว เอาจะตายจะตาย จะตายโอ้โห โอ้เสียดายทีมไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะ อ๋อ เอารถถังยิงสักทีดิ รถถังยิงมาดิ เออนั่นแหละเดี๋ยวมึงเอาอีกเอาอีก อืมอุ้ยมี อาร์ พี จี ด้วยว่ะมันเล่นอะไรวะเนี่ยอ๋อ มันเล่นไอ anti-tank นะโอเค ยิงอัดต้นไม้หน่อยยิงอัดต้นไม้หน่อย โอ้โห ทำลาย อ่ะมันก็ตายเหรอ <laughs> เดี๋ยวเกมก็จบแล้วนะอีกสามแต้มครับผม จบไปแล้วนะฮะสำหรับการใช้โปรแกรมนะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะเนี่ย ใน Battlefield นะที่คนมาในหายนี่ยิงไปหนึ่งร้อยยี่สิบสามตัวนะโอเคตายแปดนะ โอ้ เชิดหน้าชูตาภูมิใจเหลือเกินผมว่าน่าจะอยู่ต่อแหละน่าจะเล่นต่อ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะยังไงแล้วเจอกันใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย